หาเงินเก่งอ่ะมันมีหลาย stage มาก ล้านแรกยากสุดครับ one million U S dollar นะ ไม่ใช่ล้านบาทนะพอคุณมีเงินแล้วหาเงินจะง่ายขึ้น เพราะคุณมีเงินปั๊บคุณสามารถลงทุนกับตราสารหนี้ผันตัวเป็นนักลงทุนได้ แต่ตอนที่คุณยังไม่มีล้านแรกอ่ะมันเป็นนักลงทุนและหาเป็นล้านแรกยากมาก คุณต้องทำอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นมากๆอ่ะเพราะล้านแรกทุกคนอยากได้ส่วนการหาเงินล้านแรกอ่ะมันคืออยู่ที่วินัยล้วนๆเลยในช่วงเวลาเนี้ย you ต้องตัดเพื่อนทุกอย่าง you ต้องตัด distraction หลายๆอย่าง เพื่อนชวน you กินเหล้า you ต้องไม่กิน เพื่อน you ชวนไปใช้จ่าย you ไม่ไป you ต้องทำงาน เจ็ด วันต่อสัปดาห์ทำทุกวิถีทางในการหาเงินพอคุณมีเงินปั๊บคุณสามารถเริ่มคิด passive income แล้วคุณสามารถให้เงินหาเงินให้คุณได้ส่วนตอนที่การหาเงินตอนที่คุณมีเงินอะมันง่ายกว่าเยอะเพราะช่องทางของคุณมีเยอะขึ้น คุณสามารถเอาเงินก้อนนี้ลงทุนกับธุรกิจที่สำเร็จอยู่แล้ว ลงทุนกับ เอฟ เอ็น บี เป็น cash flow ให้กับเรา ไปสร้างคอนเทนต์ สร้าง branding build YouTube channel พอคุณมีเงินให้เล่นมันง่ายขึ้น แต่อยากจะบอกว่าล้านเหรียญอะประเทศไทยง่ายกว่าอเมริกานะ เพราะอเมริกาคู่แข่งเยอะมาก การแข่งขันคือคนละเรื่องเลยกับประเทศไทย ประเทศอเมริกานี่ถ้าคุณมีร้านเสื้อผ้าขายได้นะเขาเปิดข้างๆเลยไม่แย่งคุณเลย การแข่งขันโหดมากครับที่อเมริกา ที่นี่ยังมีการต่อรองกัน เอ้ย เห็นใจกันหน่อย ค่าเช่าก็ยืดหยุ่นกันหน่อย โต๊ะก็สามารถวางบนริมถนนได้ you เคยเห็นอเมริกาวางโต๊ะริมถนนไหมกฎคือกฎ ไม่ได้คือไม่ได้ ชีวิตจริงๆอ่ะล้านแรกอ่ะอเมริกายากกว่าที่นี่เยอะ คุณต้องมีวินัยเพียงพอในการเก็บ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  ถ้าคุณไม่ได้มีคนหนึ่งที่อยากได้ครับ ผมไม่ต้องมา convince คุณครับ เพราะว่ามีคนเยอะแยะอยากรวย